ผมอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถากินนะครับ ก็เลยไปสั่งอุปกรณ์ในการทำมาจาก Lazada เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถาดนะครับ มีถาด อันนี้อะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ๋อ มีตัวที่ปาดด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสารดูดความชื้นนะผมว่า หรือว่า เป็นอะไรไม่รู้ หรือส่วนผสมแป้งไม่รู้ มีแปรงมาให้ด้วยนะครับดี นะ อันนี้เป็นแปรงสำหรับจุ่มน้ำมันทาที่ถาดนะ อ๋อ นี่นะครับ เขาก็จะมีถาด ที่อยู่ในเครื่องนะครับ2ถาด แล้วก็มีถาดอะไหล่อีก1ถาดนะครับ ก็รวมเป็น3ถาดนะครับ ส่วนอันนี้ ตัวนี้เข้าใจว่าจะเป็นตัวแผ่นปิดด้านบนนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เรา นึ่งนะครับ เราจะต้องเติมน้ำด้านนี้ เราจะต้องเติมน้ำด้านนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะ แล้วก็ให้ไอ้น้ำมันอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวมาลองทำกันนะครับ ผักกาดหอมที่ซื้อมาเราก็ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็เด็ดเอาแต่ใบนะครับ เราก็ใช้แต่ใบแบบนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็นำมาหั่นแบบนี้เลยครับ หั่นเตรียมไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้มน้ำสต๊อกกันนะครับ วิธีการต้มง่ายๆเลย ผักที่เราใช้จะมีอยู่ 4 อย่างนะ ก็จะมีเป็นกะหล่ำไทยนะครับ 1 หัว หอมใหญ่ 1 หัวนะครับ แครอท 1 หัว ไชเท้า 1 หัว แล้วก็แครอท 1 หัวนะครับ แล้วก็จะมีเกียเล้ง นะครับ 2 ชิ้น 1-2 ชิ้นนะ เกียเล้ง ใครไม่มีเกียเล้งใช้โครงไก่ก็ได้นะครับ เวลาเราต้มสต๊อกนะครับผมตั้งไฟแรงสุดเลยนะ แล้วก็ใส่เกียร์เล้งไปเลย ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะ บางคนอาจจะกลัวว่าต้องรอน้ำเดือดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำขุ่น ไม่ขุ่นหรอกนะครับ เดี๋ยวเราอัดไฟให้แรงเลย แล้วรอให้น้ำที่ต้มอยู่เนี่ยเดือด แล้วเราถึงค่อยเบาแก๊สตอนที่น้ำเดือดแล้วนะ ใส่ไปหมดเลยผัก นะครับ นี่มันก็จะ เต็มๆแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราอัดไฟให้แรงแล้วรอเดือดตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราก็ ช้อนฟองออกนะครับ ช้อนฟองออก แล้วเราก็เบาไฟนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆเลย ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ให้มันเดือดปุดๆนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็เคี่ยวอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำงวดลดเหลือเกือบครึ่งหม้อนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะอันนี้เราก็ช้อนฟองออกก่อน เพราะฉะนั้นการต้มวิธีนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่า น้ำสต๊อกของเราจะขุ่นนะครับเดี๋ยวพอต้มเสร็จแล้วนะครับโอ้รับรองสีสวยเลย นี่นะครับก็พอต้ม น้ำสต๊อกจนน้ำงวดไปครึ่งนึงเลยนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเติม เติมจนเต็มเลยนะครับแล้วก็อัดไฟแรงเลย เร่งให้เดือดเลยนะครับ อันนี้เราจะเร่งให้เดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเบาไฟเหมือนกับตอนที่เราค่อยๆเคี่ยวไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเคี่ยวจนน้ำออกเป็นสีเหลืองทองเลยนะขั้นตอนต่อไปเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำมันหอมเจียวนะครับก็เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อนนิดนึงตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่ต้นหอมนะครับแล้วก็ หอมแดงลงไปนะครับ แล้วเราก็เบาไฟนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับ เคี่ยวน้ำมันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวน้ำมันเราก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมเจียวนะครับ ตอนนี้นะครับกลิ่นของน้ำมันหอมเจียวเราหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราแค่นี้นะครับปิดเตานะครับ แล้วก็ยกลงพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับน้ำมันที่เราเจียวนะครับหลังจากที่เราพักจนเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากรองสักนิดนึงนะ เราก็จะเอาแต่น้ำมันไปใช้นะครับแล้วก็ พวกเศษหอมเศษอะไรพวกนี้นะครับเราก็แยกไว้อันนี้เอาไปทิ้งเลยนะครับเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำจิ้มก่อนนะครับ ผมก็จุดเตาเลยนะครับ ใส่น้ำสต๊อกไก่ลงไปครับ ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกใช้น้ำธรรมดาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เราก็จะเคี่ยวจนน้ำตาลละลายเลยนะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับแล้วก็น้ำจิ้มของเราเดือดแล้วนะครับผมก็ใส่น้ำมันหอมเจียวลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันเลย จะเพิ่มความหอมของตัวน้ำจิ้มของเรานะ เรียบร้อย ปิดเตาครับยกลงพักไว้ให้เย็นครับ ต่อไปเราจะมาผสมส่วนผสมของหมูนะครับหมูทรงเครื่องของเรา ใส่หมูบดลงไปครับ น้ำตาลทราย เกลือครับ ผงปรุงรส พริกไทย ขยำส่วนผสมให้เข้ากันก่อนครับ ปกติเวลาที่ผมผสมหมูเนี่ยผมจะถนัดที่จะผสมส่วนผสมแห้งเครื่องปรุงแห้งก่อนนะครับ ขยำแบบนี้เลยฮะ จากนั้นนะครับก็ใส่ ซอสหอยนางรมลงไปครับ ตอกไข่เข้าไป1ฟองครับ ขยำให้เข้ากันเลย ผมใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับสูตรหมูทรงเครื่องสูตรนี้นะครับตัวหมูนี่จะเหลวๆหน่อยนะ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปเตรียมผสมแป้งครับเดี๋ยวเรามาผสมแป้งกันนะครับอันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้าครับ ผมเพิ่มความเหนียวด้วยแป้งข้าวโพดนิดนึงนะครับ ใส่ไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะคนส่วนผสมของแป้ง2อย่างให้เข้ากันก่อนครับ ให้แป้งข้าวโพดกระจายตัวเสร็จแล้วนะครับก็ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยครับ ส่วนผสมนี้จะเหลวนะ คนให้เข้ากันเลยครับ แป้งละลายดีแล้วนะครับผมก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงครับ คนให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเรานำไปกรองครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเตรียมไปทำตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถากันเลยนะครับ ไข่นะครับเราก็ตีให้เข้ากันเลย นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเติมน้ำตรงกลางนี้เลยนะครับ เติมเข้าไป นี่นะครับให้มีน้ำอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของตรงช่วงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีเป็น แผ่นสแตนเลสนะครับให้ปิดด้านบนแบบนี้ เราก็จะประกอบถาดเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็จุดเตาเลยครับ ตอนนี้นะครับ เดือดแล้วเราก็นำถาดออกมานะครับเสร็จแล้วผมก็จะทาด้วยน้ำมันพืชนะครับทาให้ทั่วเลย ทาบางๆนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่จะเทแป้งนะ เราก็คนให้แป้งผสมกับน้ำให้ดีนะครับเพราะมันจะตกตะกอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เทแป้งลงไปเลยแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วครับ เราก็จะนึ่ง2นาทีครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ โรยต้นหอมนิดนึงครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมนะ จากนั้นนะครับก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะครับ แป้งสูตรนี้นุ่มมากๆ แล้วก็พวกหมูทรงเครื่องต่างๆนะครับ รสชาติกำลังดีเลยนะครับแล้วพอมาเจอซอสอร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับซอสสูตรนี้ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ซัวเถาแบบง่ายๆนะครับใครที่สนใจเครื่องที่ผมซื้อมานะก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันก็ลองไปหาซื้อมาฝึกทำกันได้แล้วก็ถ้าเกิดทำคล่องแล้วเนี่ยสามารถนำไป ทำขายได้เลยนะครับก็เปิดร้านเล็กๆขายได้สบายๆนะครับ ถาด3ถาดเนี่ยผมว่าพอนะครับถ้าลูกค้าเยอะก็ค่อยซื้อเพิ่มเป็น2เครื่องก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เทคนิคนิดนึงนะ ตอนที่จะเทแป้งเนี่ย ถาดจะต้องร้อนก่อนนะร้อนเลยแหละเพราะนั้นเวลานึ่งเนี่ยเรานึ่งไว้เลยนึ่งให้ถาดร้อนจัดเลยนะครับเวลาเทแป้งไปแล้วเนี่ยแป้งมันจะได้เกาะกับถาดแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เทแป้งตอนที่ถาดยังไม่ร้อนนะ แป้งมันไม่เกาะถาดผลก็คือแป้งอ่ะมันจะไปกองอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งมันก็ไม่เป็นแผ่นไม่เต็มถาดนั่นเองนะครับ ไปดูต้นทุนกันดีกว่านะครับ ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวหลอดเส้นนุ่มขนาดนี้มาก่อนเลย หลังจากที่ดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันนิดนึงนะครับ เวลาผมคำนวณต้นทุนเนื่องจากมันมีส่วนประกอบหลายตัวนะผมก็จะแยกเป็นตารางต่างๆนะครับได้ประมาณ 5-6 ตารางได้ เดี๋ยวเราเริ่มจาก ในส่วนของน้ำมันหอมเจียวก่อนนะครับน้ำมันหอมเจียวเนี่ยก็จะใช้ น้ำมันพืชกับหอมแดงนะครับส่วนโคนต้นหอมเนี่ยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะถ้าเกิดสมมุติเรามีที่ตัดเหลือไว้เนี่ยเราก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับน้ำหนักของน้ำมันหอมเจียวที่ได้ก็จะประมาณ450 กรัมนะครับใช้เงินไปประมาณ 29 บาท 31 สตางค์ต่อไปมาดูน้ำสต๊อกนะครับน้ำสต๊อกเนี่ยเราก็จะใช้โครงไก่แครอทหอมใหญ่กะหล่ำไชเท้านะครับใช้น้ำประมาณ18 ลิตรในกรณีของโครงไก่ไม่มีใช้เกียร์เล้งก็ได้นะครับปริมาณน้ำสต๊อกหลังจากต้มจนงวดจนได้ที่แล้วเนี่ยน้ำ18 ลิตรเนี่ยเราต้มแล้วได้น้ำสต๊อกเหลือประมาณ10 ลิตรกว่าๆนะครับใช้เงินไปประมาณ 73 บาท 90 ต่อไปมาดูในส่วนของหมูสับทรงเครื่องนะครับก็จะมีในส่วนของหมูบดน้ำตาลทราย ผงปรุงรสเกลือซอสหอยนางรมเราใส่ไข่ด้วยนะครับแล้วก็มีน้ำสะอาดทำให้ตัวหมูเนี่ยมันเหลวมันจะได้แบบละเลงบนแผ่นแป้งแผ่นก๋วยเตี๋ยวได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็น้ำหนักที่ได้เนี่ย428 กรัมใช้เงินไป 55 บาท 99 สตางค์ในส่วนของน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มเราก็มีส่วนประกอบอยู่5ตัว ก็จะมีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำน้ำตาลทราย น้ำสต๊อกนี่ก็ที่เราคำนวณไว้เมื่อสักครู่ น้ำมันหอมเจียวด้วยนะครับเราคำนวณไว้แล้วนะครับ เราจะทำน้ำจิ้มได้ทั้งหมด655 กรัมนะครับต้นทุนอยู่ที่ 13 บาท 36 สตางค์ในส่วนผสมของแป้ง ก๋วยเตี๋ยวหลอดมีอะไรบ้างแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด น้ำสะอาดแล้วก็น้ำมันพืชนะครับ ก็หลังจากที่ผสมมาแล้วชั่งน้ำหนักได้ประมาณ952 กรัมนะครับโดยประมาณต้นทุนอยู่ที่ 11 บาท 45 สตางค์เราจะนำตัวเลขที่เราคำนวณได้เนี่ยมารวมกันในตารางสุดท้ายนะครับผมจะคำนวณ1ชุดนะครับ1ชุดเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด2ชิ้นหรือ2ถาดด้วยกันนะครับ ก็จะมีแป้งก๋วยเตี๋ยวเนี่ย1ชุดเนี่ยผมก็จะตักแป้งประมาณสัก60ถึง65 กรัมนะครับ ก็คูณ2ไป ต้นหอมที่เราใช้ในการโรยด้านในแล้วก็โรยด้านนอกด้วยมีผักกาดหอมนะครับ ไข่เนี่ยผมตีไปแบบเผื่อๆเลยประมาณ ถาดละฟองนะครับเรา2ถาดก็2ฟองนะครับหมูสับทรงเครื่องเนี่ยผมตักช้อนหนึ่งประมาณ20กรัมนะครับ2ถาดก็2ช้อนนะครับ40กรัม น้ำจิ้ม ต่อ1ชุดเนี่ยเราราดประมาณ2กระบวยเล็กนะครับชั่งน้ำหนักได้ประมาณ40กรัมกระเทียมเจียวเนี่ยตัก1ช้อนชานะครับเวลาที่เราทำขายนี่ผมก็คิดในส่วนของตัวแพคเกจจิ้งไปเลย ก็จะมีในส่วนของถ้วยน้ำจิ้มขนาด2ออนซ์นะครับแล้วก็จะมีกล่องที่เราเรียกว่าเป็นถาดนะฮะ TP 104นะครับก็หลังจากที่คำนวณต้นทุนแล้วเนี่ย1ชุดเนี่ยต้นทุนอยู่ที่20 บาท นะครับต้นทุนอยู่ที่แค่20 บาทเองนะครับมาดูราคาขาย สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่40 บาทนะครับ ถ้าเราขาย40 บาทเราก็ได้กำไร20 บาทนะครับซึ่ง40 บาทถือว่าไม่แพงนะก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถา เป็นเมนูที่วันนี้อยากกินนะครับก็เลยแบบ รู้สึกอยากกินก็เลยสั่งซื้อตัวเขาเรียกว่าเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับซึ่งราคาไม่แพงพันกว่าบาทเองนะครับแล้วก็ตัวที่ผมซื้อมาถือว่าโอเคใช้งานได้ง่ายเลย ถ้าใช้คล่องแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับตัวนี้ก็ใครที่สนใจเครื่องนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับก็ลองซื้อมาแล้วก็ ลองมาฝึกทำดูเผื่อจะเป็นอาชีพในอนาคตนะครับ